สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับนี่กับผมนะหยอดนะครับห่างหายไปตั้ง3วันแล้วนะเที่ยวสงกรานต์สนุกสนานเชียวลืมทำคลิปแล้วนะ
มาเปิดแล้ว
ใครที่ยังไม่ติดตามผมก็ตอนนี้ใกล้ถึง 2,000 ซับแล้วนะทุกคนก็ช่วยกันกดนะครับ ตอนนี้ผมก็มากับเพื่อนนะตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มแล้วนะผมยังไม่ได้ add คนที่เขาส่งเลข ID มาเลยนะเดี๋ยวผมจะทยอย
ไอ้สัตว์
add ไปทีหลังแล้วกันนะ
ไอ้ที่ตู้กด
อันนี้ผมก็
มา
เล่นกับเขานะสุ่มมาเหมือนกัน
อ๋อ
กับเขาจะมาด้วยกัน
มาบี
3 คนนะน่าจะมีแค่ผมคนเดียว
โอเค
ผมเลือกสุสานนะเพราะว่าน่าจะ safe ที่สุดละ เพราะกลางคืนน่าจะตึงนะ
บีมแหละบีมแหละบีมเอ
โอเคน่าจะไม่มีใครตามมานะครับทุกคนเพราะในโดนสีเหลืองไม่มีเลย หันซ้ายหันขวาไม่มีครับน่าจะไม่มีอะไรมากนะน่าจะฟาร์ม ชิวๆครับ อย่าเล่น SCAR นะรอบนี้มาเล่น SCAR ดีกว่า ได้ XM8 ครับยังไม่เจอ SCAR เลยนะ ผมไปฝึกล่าหัวมานะครับ SCAR ติดอยู่นะติดบ้าง <laughs> ติดนิดหน่อย
มีตี้ตามมาบอกเพื่อน พาด้วย อ่ะเบอร์หนึ่ง
ผมนี่ว่าเบอร์หนึ่งมัน
เบอร์หนึ่งเปิดใหม่ได้ป่ะครับรีบคุยกับสาวอยู่
เปิดไมค์ไม่ได้นะ <laughs> คุยกับสาวที่ไหนวะเนี่ย มาแล้วครับ เขาน่าจะอยู่ข้างหน้าผมนะ นั่นไงมีเสียงเท้าแล้วทุกคน
ไอ้ก้อนตัวมันขึ้น
อยู่ไหนวะน่าจะหลังตู้ สวยครับฟาร์มของในละกัน ตัวนี้น่าจะฟูจัดเลยอยู่คนเดียวเฮ้ยโอ้โห <laughs> เหี่ยวของไปหน่อย มันอยู่คนเดียวที่ไหนวะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเนี่ย
เพื่อนมันอยู่ด้วย เหี่ยวของไปหน่อยนะจบเลย ดีนะที่มีเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆ
กูว่าไม่น่ามีแค่นี้อะ ตังเนาะ
เอาแล้วไงไอตัวเปิดล่าสังหารไล่ตั้งแต่เมือง
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยมาผ่านมัน2 เมืองนะมันกับเขาหนีผมอะ
ยิงตั้งนานไม่ได้ คิว ไปร้านไว้สัตว์
<laughs> เพื่อนเบอร์2ถึงกับบ่นเลยมีตัวลงมาครับเพิ่งลงมาใหม่เลย
เฮ้ยแอคหน่อยดิเหี้ย
เพิ่งชุบกันแน่เลยตัวนี้ อุ้ยนี่มีสกาด้วยฮะสวย กำลังตามหาสกาอยู่พอดีเลย โอเคครับ ผมไม่มีชิปเกตนะ
ตกหลุม
โอเคมันกับเพื่อนเขาจะเข้าพีคหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเบอร์3อยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
เบอร์3น่าจะไม่ได้อยู่รวมกับผมนะเนี่ย
ด้วยตายแล้วอีเนี้ยกูเนี่ยตายแล้วด้วย
เพื่ออะไรอะขับเครื่องบินไปอ่ะ
ช่วยด้วยบางโทม
โอเค
กำลังไปชู
เราไปเล่นเมืองพีคดีกว่าเพื่อนเขาไปแล้วครับ
ช่วยด้วย
เพื่อนเขาไม่รอผมเลย <laughs> ผมวิ่งช้าสุดในกลุ่มเลย ถ้าเจอคนนี้ผมอดยิงนะเนี่ย
กูลมกูตายตรงไหนวะ
เฮ้ยหรือว่าพีคไม่มีคน เอามีเสียงคนยิงกันนะยิงกันแล้ววิ อู้หลังหัวติดนัดเดียว ไอ้ป้า เสียงเท้ามาใกล้มากฮะ มาใกล้แล้วจะช้าละนั่นไงว่าละ
เพื่อน
โอ้ยกลางไอ้วอยังไม่ทันนี่เหรอ โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
เหี้ยมาก
เหลือเบอร์หนึ่งคนเดียวละเหลือเบอร์สอง
อ่า อ่า
โอเคเบอร์สองเขาชุบก่อนนะ มาขอไปเอาคืนก่อนในตัวเมื่อกี้ เพื่อนเขาชุบบัตรสีทองด้วยนะ อยู่ไหน ตัวนี้เลยลากหัวติดหนึ่งเม็ด
โอ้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 
อ้าวตายแล้วเหรอ โอเคสวยตายละ
ไอ้เหี้ย
ฟาร์มเลยแล้วกัน วีบ้านี่มันสกา
ก่อน อยู่ที่มึงอะนะ
รีเวล 3นะครับทุกคน สวยเลย
ไปเพื่อน
พี่เพื่อนดาวฮะต้องไปช่วยเพื่อนก่อน
ตายแล้วเพื่อน
เพื่อนดาวฝั่งไหนวะอ๋อตายแล้วนี่วะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรไป <laughs> วิ่งสวนกันเป็นเพื่อนกันเลย
เพื่อนอะ
โอ้มันกลางไอ้วอปิดหลายชั้นมาก
ตัวระวัง
ยิงกับเพื่อนแล้วแน่เลย เฮ้ยมีตัว แอบมองอยู่ไกลๆนอกวง สวยครับได้มาหนึ่งคิวนะโอ้โหในนี้ศพเต็มเลย เสียดายจริงนะไม่ได้ฆ่าเลย
เวอร์จัด ตัวติด
เปลี่ยนปืนดีกว่ามั้ง UMP ไม่ค่อย work เปลี่ยนเป็นแม็ก 10ดีกว่า
เอามันมีสอง
ว้าว
ไปดีกว่าครับเข้าวงดีกว่า
ลงไปเก็บของทันนะเพื่อน เอ้ยเอ้ย
เพื่อนโดนนะ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย เอา
อุ้ย
โอเคน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า เพื่อนเขาไม่ค่อย mark นะผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง
กูนึกว่าอยู่ข้างหน้า
น่าจะหมดแล้วนะ
เป็นกูติดเลยวุ้หนักจัด
อ่ะเฮ้ยมีคนกลางไอ้วอผมมาให้เพื่อนแล้วนะ
ตีตี
ไม่ค่อยติดหัว
เออ
เข้าหัวนัดเดียว
เอา
แต่โดน assist ไปละ
เอา
สวย
ที่หนึ่งเลยที่หนึ่งแล้วมาประมาณนี้
เบอร์หนึ่งกำลังมา
ไม่มีนี่
เดินตามตูดตั้งแต่ต้นเกมแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อน หรือว่ากำลัง top form <laughs> โอ้ไม่ได้ฆ่าใครแล้ว เพื่อนเขาคมจริงๆ
จอยวอ จอยวอ
ผมพยายาม mark ให้เพื่อนนะว่าอยู่ในบ้านเนี่ยมัน mark ไม่ค่อยได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ย
ระวัง
มันชุบกันเหรอ
เรียกเพื่อนกูเลย
ไอ้ตัวนี้เนี่ยมีเข็มฉีดยาอู้เพื่อนตายเลย
ตรงนู้นรอรัด
เอาเฮ้ยปื
รอรัด
นฮิวมาจากไหน
ลง
ว้าชุบเลยชุบเลย
บน
บนเขามีตัวหนึ่งนะโคโน่แล้วก็
นะขวา บนเลย
บ้านหน้ามีตัวหนึ่ง
อุ้ย
ตัวบนโอ้ยเดี๋ยวหลัง เฮ้ยระเบิด ตายไหมเนี่ยไม่โดนนะอุ้ยระเบิด ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห ผมตายช็อตนี้มาหลายคลิปแล้วนะหลายรอบแล้วด้วย
สวยเพื่อนตัด
ส่งความช่วยเหลือให้เพื่อนกันนะ
โทษเพื่อนลองชุบ
เสียดายจริงๆตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่ระเบิดแล้วเนี่ยเพราะผมอยู่ข้างใจกายเลยนะ
เพื่อนชุบได้เหรอ ไอ้เหี้ย เพื่อน
ที่ไหนได้ระเบิดมันระเบิดเฉย
ระวังนะเพื่อน
เดี๋ยวรอบหน้าผมว่าผมกะจะไม่เก็บแล้วมั้ง
ตรงนั้น
<laughs> ผมไม่ตายครับ ตรงนี้ดงวงบีบเจ็บมากแล้วนะ
นี่ เอ้า
ตามเบอร์2ไปนะ
อุ้ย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  ตัวอะไรอ่ะ
ออกมา4 2มันโดนล้อมไม่หมดแล้ว โดนล้อมไม่หมดแล้ว
เพื่อน
สวย
ดีมากซ้ำได้ซ้ำซ้ำอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเข้าวงก่อนนะยังไม่ได้ดูเลยว่าเมื่อกี้ได้เก็บยาแล้วไหมเนี่ย เห็นแต่ยาสูบ มียาอยู่9กล่องได้อยู่นะ
ช่วยหน่อยมันมีตัวอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอเคเบอร์ 3เขามีคนนะ
อยู่ไหน
มันเหมือนจะมาชุบเพื่อนมั้ง
ระวัง
ไปดีกว่า3คิวอยู่เลย
อ๋อ
ถ้าตัวนี้เป็นของผมก็ได้น่าจะประมาณ4คิวโอ้โหเพื่อนดาวน่าจะ2
เอา
โอ้ยไอ้เหี้ยมันตอบ
ตัว มัน3ด้วยดาวแล้ว โอ้โหไอเซต ตัวนี้ต้องเป็นของผม ขอสักตัวเถอะเพื่อน <laughs> ขอสักตัวเถอะ
ระวังระวัง
ตั้งแต่ผมเข้าในหมู่บ้านนี้ผมเพิ่งได้คิวเดียวใช่ปะเนี่ย เพิ่งได้ตัวนี้เปล่า ตัวนี้กับไอตัวเมื่อกี้
เพื่อน
ได้2ตัวเองฮะ
เพื่อนมาเพื่อน
ไปขึ้นรถดีกว่าเพื่อนเขาพาเราไปบวกละ คนเหลือ10คนไอ้บ้าเอ้ย
ต้องเหลือไป5ที่
จะได้ถึง5คนไหมเนี่ย ข้างหน้ามีคนครับ นั่นไง หลังปั๊มน้ำมันเลยเพื่อน
บ้านเราเกิดด้วย
ชนช่วยไม่ชน เพื่อนไม่ชนก็จัดให้ ยิงขนาดนี้แล้วไม่ตายเลยเนี่ย อยู่ไหนตัวหนึ่งเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆแถวนี้นี่หว่า ตัวบนดาวครับ เอาเบอร์4สวยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนกูล้ม
เอ้ยเน็ตกู
เน็ตกู
เสียเพื่อนทีมนะ
เน็ตเป็นอะไร เน็ตกู
เดี๋ยวตัวท้ายตัวท้ายนะตัวท้ายเลย
เดี๋ยวตัวเดียว อุ้ยนั่นไง
ไหนวะ
mark ให้เพื่อนไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย
ท้าย
โอเค mark ให้เพื่อนละกูจะ mark ได้นะ ลำบากยากเย็นจริงๆ
กูไม่มีปืนเลยอะ
เอาละเพื่อน
ท้ายแล้ว
ขอนะตัวนี้ โอเคสวย โอ้โห
เพื่อน
ที่หนึ่งฮะตานี้